สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำเมนู แหนม มะระ ไข่ เริ่มมาเลยนะคะ 今日煮苦瓜炒蛋加แหนม 泰國แหนม 雞肉酸酸好好味，泰式餸苦瓜唔好。呢個係叫แหนม Sour pork ฝึกค่ะ กำลังฝึกทำอาหารค่ะ ทำไม่เป็นหรอกค่ะ แต่อยากกินค่ะ อัมหลิ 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 อัมหลิแหนม 泰式炒 อัมหลิแหนม พริกไทยค่ะ เล็กน้อยค่ะ น้ำปลาค่ะ จะใส่เกลือก็ได้นะคะ แล้วแต่เพื่อนเพื่อนจะชอบกินเค็มกิน เค็มแค่ไหนนะคะ มะนาวค่ะ มะนาวเป็นลูกก็ได้นะคะ เป็นขวดก็ได้นะคะ ใส่ไปนิดนึงเดียว นิดเดียวพอนะคะ แล้วแต่เพื่อนจะชอบนะคะ มะนาวเอาแบบขวดหรือแบบลูกก็ได้นะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันเลยนะคะ ตีให้เข้ากันเลยค่ะ ผงขมิ้นค่ะ เพิ่มสีสัน ให้มัน ใส่ไปนิดนึง เพิ่มสีสันนะคะ ผงขมิ้นค่ะ กาเกิ้งฝัน ทายกกเกิ้งฝัน แป้งโกกิ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ตั้งไฟใส่น้ำมันร้อนๆ ตอนนี้กระทะก็กำลังจะ ร้อนนะคะ ให้กระทะร้อนก่อนเนาะ ใส่เติมน้ำมันไปค่ะ เติมน้ำมันค่ะ น้ำมันไม่ต้องเยอะเนาะ ให้เป็นคน เทลงไปเลยค่ะ อัมหลี ไข่ของเราเทลงไปในกระทะแล้วค่ะ <laughs> คลิปนี้ถ้าใครชอบก็ช่วยกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เป้าฮ่องกงด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย